ปัญหาพ่อแม่ซื้อที่ดินใส่ชื่อลูกๆหมดเลยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ได้ไม่เท่ากัน ลูกๆไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินเลยแล้ววันหนึ่งสุดท้ายพ่อแม่จากไป ที่ดินเหล่านี้แหละครับท่านว่าเป็นของใครมุมที่1บอกว่าฉันมีชื่อหลังโฉนดเป็นของฉันวงเล็บไม่มีหลักฐานการจ่ายเงินทั้งที่เป็นการซื้อขายและไม่มีหลักฐานการที่พ่อแม่ให้ด้วย พอมีแนวคิดแบบนี้นี่คือความเสี่ยงอีกมุมหนึ่งคนที่บอกว่าฉันได้ที่น้อยทุกคนเนี่ยที่ได้ที่น้อยพูดเหมือนกันว่าทั้งหมดคือการถือแทน ท่านเห็นไหมครับว่านี่คือความเสี่ยงและความเสี่ยงอีกตัวหนึ่งก็คือเราเข้าใจแบบนี้ ไปบอกที่ปรึกษากฎหมายที่ไม่มีความรู้เชิงลึกเขาก็จะเชื่อตามที่ท่านบอกแล้วก็ฟ้องร้องกันสุดท้ายพี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเหล่านั้นมีอยู่เลยครับมันมีหลากหลายมุมมันมีหลากหลายแนวแล้วแต่ข้อเท็จจริงแต่ละอย่างเรารวบรวมไว้หมดเลยแล้วมาดูมาคุยกันว่าท่านที่ถูกเอาเปรียบหรือท่านที่กำลังจะเอาเปรียบต้องเปลี่ยนใจแล้วว่าไปไม่รอดเรามีสัมมนาเกี่ยวกับการถือแทนทรัพย์สินหรือทรัพย์สินชื่อเราจะโปรเทคจะป้องกันหรือจะบริหารความเสี่ยงยังไงพบกันในสัมมนาเร็วๆนี้พลาดไม่ได้จำนวนจำกัดลงทะเบียนจองสำรองที่นั่งเลยครับ
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรี ในสัมมนาออนไลน์ กดตามลูกศรนี้ได้เลย